สวัสดีครับ ยามค่ำคืนครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ ช่วงเวลาของ ตีสองครับ ซึ่งเรามากรีดยางครับแต่จะให้ดูกับเจ้าแมวตัวเนี้ย มันจะตาม เดินตามหลังมุด ขาแฟนอยู่ไงตอนกรีดเนี่ย บางทีเราก็กลัวเหยียบโดนเหยียบเหมือนกันไม่รู้ มันก็ไม่กลัวเหมือนกัน ดูครับมัน ตามไปเลย มันมาอยู่ได้ประมาณสัก หลายวันแล้ว ไม่รู้ว่าใครเอามาปล่อยหรือมันมาอยู่เองครับ ไม่รู้เราก็นึกการไกลเลยแมวมาอยู่ที่เถียงเราคิดไว้เลยแมวห้าหมาหกจิ้งจกเจ็ด ปลาแปดคิดไว้ก่อนเลย ถึง คิดถึงเลขเสี่ยงดวงไว้ก่อน มันก็คงมาให้โชคเรา หรือมันจะเป็นอย่างที่ผมคิดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ FC ทุกท่านก็ลองนึกดูแล้วกันนะครับ มันจะเดินตามแฟนผมเนี่ยตลอด แต่ตอนวันนี้ก็ยังดีหน่อยครับ คืออากาศไม่ค่อย หนาวเท่าไหร่ ไม่เหมือนที่ผ่านๆมา แต่แค่วันนี้แค่ช่วงเช้ายังหนาวเลย แต่วัน คืนนี้ยังดี อากาศไม่ค่อยหนาวต้องชั่วหน่อย ไม่ต้อง พกภาระ นั่นคือผ้าห่ม กันหนาว เนี่ยนะครับเห็นไหมครับ มันจะพัวพันอยู่อย่างเงี้ย กับขาแฟนก็ ไม่รู้นะเขารำคาญไม่รู้ถ้าผมเนี่ยดีดแล้ว <laughs> เนี่ยแหละครับ อยู่คนเดียวสบายเลยไม่ต้องเช่า ไม่ต้องหาอะไรกินเดือดร้อนเราสิอีกครับ กินดีกว่าเราได้เลยครับเช้านี้ก็กดกินปลากระป๋องยังดีเลย เรายังไม่ได้กินเลย เราต้องมาเป็น มันมาอยู่กับเรานะก็ต้องมาเป็นภาระเราคือ ต้องหาข้าวไว้ให้กิน สงสารนะ มันมาอยู่ก็สงสาร ก็เลยต้องหาข้าวหาอะไรเขากิน นอนนอน เกรเกร อายอายกล้องนะ แต่มันจะอายกล้อง
รู้แทน
ปกติมันจะ ตามพันขาคนกรีดอยู่เนี่ย
ห่วง แมวอีกแล้วนะมันอายกล้อง
มันอายกล้อง แล้วคนกรีดคนนี้อายกล้องไหมครับ วันนี้ก็เป็น มีดแรก ของชุดนี้ครับเพราะว่า เพิ่งขายไป มีดนี้ก็เป็นมีดแรก แต่ดีหน่อยคือฝนไม่ตก แต่เห็นเขาบอกจะมีฝนอีกเมื่อไหร่แต่ใกล้ละ เพราะอากาศมันยังเย็นเย็นอยู่ มันจะไม่มีแล้วมั้งหน้าร้อน มีแต่หน้าฝน หน้าหนาว บอกแล้วที่จะถ่ายให้มั้ง ถ่ายให้วันนี้เต็มที่หน่อยอายกล้องนี่เขินน้ำเขิน เขิน เขินไปทำไม นี่มันก็เป็น งานที่ งานประจำครับ ทำงาน โดยที่ไม่ต้องไป ลงทุนอะไรลงทุนแต่แรง ยามค่ำคืน การกรีดยางเนี่ยนะครับ เอานะครับ ก็ขอ จบคลิปแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่า เจ้าแมวเขา อายกล้อง ก็โทรก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ท่านที่กดติดตามก็ขอให้รวยเฮงๆปังๆเลยนะครับ ก็ไกลอีกแล้ว ไกลอะไรไกล ใกล้เจาะสิ้นเดือน ได้เสี่ยงเลขเสี่ยง คุยกัน ตามภาษาของคน ไม่ได้เล่นหุ้นธรรมดานะครับ จริงไหมครับเจ้าแมว งั้นก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับจริงมาเจ้าแมว เนี่ย